ถ้าเราหาอุปกรณ์สำหรับเรือบินเราอาจจะใช้เรือบินไปจอดที่ Rotten Vale ได้ ฉันจะออกไปหาวัตถุดิบอีกชิ้นหนึ่งคุณจัดการ Paolumu โอเค ดูเหมือนว่า Paolumu จะมากินไข่ที่นี่ เราลองมองดูรอบๆก่อนดีกว่า สวัสดีครับ หลังจากที่เราตามหาร่องรอยของโซล่าแมคโดลอสมาที่เมืองโครัลนี้ ได้ไปเจอกับ monster ตัวหนึ่งเป็นนกยักษ์โจมตีเราจนสลบไป แล้วก็ได้ไปเจอกับ Research Base ซึ่งหัวหน้ากองเรือที่สามเป็นผู้ดูแลอยู่ เราต้องการเรือบินเพื่อที่จะลงไปจอดที่
นายเนี่ยแหละ
Rotten Vale วิศวกรยานบินนั้นบอกให้เราไปหาชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่สำคัญ เราแยกย้ายกันหากับหัวหน้าของเรา เรามาจัดการกับเปาลูมูส่วนหัวหน้าไปหาอีกชิ้นหนึ่ง
โอ้ย ก่อนได้เลย
ข้อมูลของ Flying Wyvern Paolumu Paolumu มักจะออกหากินไข่ในพื้นที่ Coral Highland พวกมันสามารถบินได้โดยการใช้ถุงลมที่อยู่ในช่วงตัวของพวกมัน และโจมตีอย่างรุนแรงด้วยหางที่แข็งแกร่งของมัน Paolumu ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระเมื่อถุงลมของมันแฟบลง ให้เล็งไปที่ร่างกายที่พองลมของมัน หรือพยายามโจมตีส่วนที่สะสมอากาศเพื่อให้เราได้เปรียบ Paolumu แพ้ไฟ ระเบิด แล้วก็มึนงงสตัน
อืม ยิงตูดแม่ง
ท่านี้ต้องรอให้มอนโจมตีเราก่อน ถ้ามันโจมตีเสร็จ เราก็จะป้องกันแล้วก็สวนด้วยคลัตช์คอเกาะขึ้นไปบนตัวมันได้เลยครับ แต่ระหว่างที่เรากำลังเก๊กเตรียมท่านี้อยู่ มันจะดูด stamina ไปเรื่อยๆ ดังนั้นให้ระวังนะครับ ถ้ามันยังไม่โจมตีก็ปล่อยก่อน อาวุธชิ้นนี้ใน tutorial เคลมว่าเป็นอาวุธที่ป้องกันที่ดีที่สุดแล้วในเกม การยิง Slinger Burst ก็ง่ายแสนง่าย กด แอล ที ค้างไว้แล้วกด อาร์ ที ก็ยิงได้รัวๆเลยครับ แถมระหว่างยิงอยู่หากมอนโจมตีก็อาจจะป้องกันด้วยโล่ได้เหมือนกันครับ
โอ้ เฮ้ย หันมาทางนี้จ้า เอาทำไมมัน
การวิ่งเอาหอกแทงไปข้างหน้าแบบนี้จะไม่ได้ป้องกันด้วยโล่นะครับ แต่ข้อดีคือหาก monster ตัวใหญ่มันจะโดนรัวๆจนกว่าเราจะหยุดการกระทำนี้ แต่ถ้าเราวิ่งแทงโดนจุดที่แข็งของ monster มันก็จะสะท้อนกระเด้งกลับ มันก็จะหยุดเหมือนกันครับ และถ้าใช้ตอนที่เป็นพื้น slope มันก็จะเข้าสู่อีกท่าหนึ่งซึ่งมันก็จะแรงขึ้นไปอีกครับ มาสิจ้าน้องหนูพี่อยากโดนเตะโดนต่อยอ่ะ ทำไมน้องหนูไม่เคี่ยนไม่ตีพี่
โหกดจะตีกู
ถ้าวิ่งแทงมันก็ดีถ้ามอนอยู่ไกลๆมันจะเข้าไปประชิดได้รวดเร็วเหมือนกันนะครับ
ว้าว
มันพองลมแล้วจาก tutorial บอกว่าต้องยิงเพื่อที่จะให้มันแฟบ พอแฟบแล้วมันจะเสียการทรงตัว เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าทรงตัวเป็นยังไง
เฮ้ย ปัง ผี โอ้ย
Nice work, partner.
เยี่ยมมาก partner กลับไปที่
Let's hurry back to the research base.
Research Base กันเถอะฉันหิวแล้ว
I'm starving.
ในที่สุด บอลลูนกับเรือบินก็เตรียมเสร็จแล้ว ขอบคุณคุณแล้วก็วิศวกรยานบิน ทุกอย่างก็ถูกเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว ถ้าคุณพร้อมแล้วก็เริ่มบินได้ทุกเมื่อ ฉันมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกนะ ฉันไม่เคยทดลองบินเลยนะ แต่คงไม่มีปัญหาสำหรับคุณใช่ไหม ถ้าคุณพร้อมแล้วก็บอกมาได้เลย เราจะเดินทางไปที่ Rotten Vale
Uh, shouldn't you prepare before you head down to the Rotten Vale?
เอ่อ คุณจะ ไม่เตรียมตัวก่อนจะลงไป Rotten Vale ก่อนหรอ มันแน่นอนสิจ้าน้องหนูพี่ต้องเตรียมตัวให้พร้อม เหมือนวิศวกรยานบินจะมีเรื่องพูดกับเรานะ
Right.
ใช่แล้ว ฉันอยากจะบอกคุณน่ะ ฉันกำลังกังวลเกี่ยวกับการหาวัตถุดิบสำหรับเรือบินใน Coral Highland แล้วฉันก็คิดออกแล้ว มันจะง่ายขึ้นมากถ้าเราเดินทางไปรอบๆ Coral Highland โดยใช้เชือกลิฟต์ ฉันบอกสิ่งที่ฉันต้องการที่ Resource Center ไปแล้ว
I'm counting on you.
ฉันคิดว่ามันจะทำให้สะดวกสบายขึ้นมากเลยนะ ถ้าคุณช่วยได้แล้วก็ฉันหวังพึ่งในตัวคุณนะ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็หาชิ้นส่วนเรือบินที่จะบินไปที่ Rotten Vale ได้แล้ว อี พี หน้าเราจะเดินทางไปที่ Rotten Vale โดยการใช้เรือบินกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ